สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับในรายวิชานาฏศิลป์สัปดาห์นี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด นะครับ การแสดงนาฏศิลป์และการละครนะครับ เรื่องการใช้นาฏยศัพท์ทางการละครในการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ การใช้ศัพท์ทางการละครในการถ่ายทอดเรื่องราวนั้น เราจะนำในส่วนของนาฏยศัพท์และก็ภาษาท่านะครับมาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ในการสื่อสารให้แก่ผู้ชมได้รับรู้ว่าตอนนี้ผู้แสดงกำลังเกิดอารมณ์และความรู้สึกอย่างไรในการแสดงนะครับ สำหรับการใช้ศัพท์ทางการละครในการถ่ายทอดเรื่องราวนั้นนะครับ การใช้ศัพท์ทางการละครก็จะนำนาฏยศัพท์แล้วก็ภาษาท่านะครับ มาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวแทนการพูดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างการใช้ศัพท์ทางการละครในการถ่ายทอดเรื่องราวก็จะมีท่าฉัน ท่ารัก ท่าเธอพ่อ เด็กๆเอามารวมกันนะครับ เป็นคำหนึ่งคำก็คือฉัน รัก เธอเป็นต้นนะครับ ส่วนตัวอย่างในการใช้ศัพท์ทางการละครเพื่อให้เกิดความหมายเช่นท่าสวยงามนะครับ ท่าสวยงามจีบแล้วก็พาพรขึ้น นะครับ อันนี้เรียกว่าท่าสวยงามนะครับ ต่อไปท่าตายหรือสูญสิ้นนะครับ ท่าตายสูญสิ้น ท่าตาย ท่าสูญสิ้น คือ ใช้ ในส่วนของภาษาท่านะครับ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวมานะครับ ต่อไปทีนี้มาพูดถึงกิจกรรมนะครับ ในการเรียนรู้นะครับ ให้เด็กๆเนี่ยนำภาษาท่าหรือนาฏยศัพท์ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการประดิษฐ์สร้างสรรค์ท่ารำให้เกิดประโยค ขึ้นมาหนึ่งประโยคนะครับ ง่ายๆเด็กๆลองทำดูนะครับ อย่างเช่นท่ารักเสียใจร้องไห้เธอฉันท่านต่างๆนะคะ เด็กๆก็เอามารวมกันให้เกิดเป็นท่ารำที่สื่อความหมายโดยการแต่งประโยคสั้นๆหนึ่งประโยคนะครับ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปย้อนขึ้นไปใน PowerPoint ที่มาสเตอร์ได้ทำไว้ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาษาท่าที่ใช้ในการ สื่อความหมายแทนคำพูดต่างๆ เอามาแต่งประโยคง่ายๆนะครับ เด็กๆสามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ก็ มาสเตอร์ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย